การปวารณาก็เป็นการที่พระ บอกกับหมู่สงฆ์ด้วยกัน ทุกองค์ต้องบอกว่าถ้าเห็นว่า กับผมมีความประพฤติอะไรไม่ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ท่านคิดว่าผมทำไม่ดี ท่านได้ยินได้ฟังว่าผมทำไม่ดี หรือว่าอยู่ใกล้ชิดกันเราเห็นข้อบกพร่องกัน ขอให้ช่วยตักเตือนด้วย เป็นการเปิดโอกาส ให้เตือนซึ่งกันและกัน มันเป็นกิจกรรม ที่งดงาม ลดทิฏฐิมานะ พระผู้ใหญ่ ก็เปิดโอกาสก่อน ให้พระผู้น้อยตักเตือนได้ถ้าเห็นว่ามีอะไรไม่ดี ก็เตือนซึ่งกันและกัน แต่ ธรรมเนียมอันนี้ ในทางปฏิบัติจริงไม่ค่อยมี ทำแต่รูปแบบ คืนเตือนกันก็โกรธกัน คนไทยใจไม่กว้างพอ ให้เตือนกันบอกกันซึ่งหน้าเนี่ยไม่ถนัด ให้เอาไปนินทาลับหลังเนี่ยถนัดมากเลยนะ แต่พระจะทำอย่างนั้นไม่ได้พระก็ต้องเตือนกัน